การที่ผู้เช่าซื้อผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าซื้อ3งวดติดต่อกัน แต่ไม่ปรากฏว่าผู้ให้เช่าซื้อมีหนังสือบอกกล่าวให้ชำระหนี้และใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาแก่ผู้เช่าซื้อตามขั้นตอนที่ระบุไว้ในสัญญาเช่าซื้อ สัญญาเช่าซื้อจึงยังไม่เลิกกันตามข้อสัญญาการที่ผู้เช่าซื้อนำรถยนต์ที่เช่าซื้อไปส่งมอบคืนผู้ให้เช่าซื้อ และผู้ให้เช่าซื้อได้นำรถยนต์ที่เช่าซื้อออกประมูลขายถือว่าคู่สัญญาสมัครใจเลิกสัญญาต่อกันโดยปริยาย แม้ผู้เช่าซื้อจะเขียนข้อความไว้ในสำเนาภาพถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เช่าซื้อว่า ผู้เช่าซื้อขอรับผิดในส่วนต่างที่เกิดขึ้น ซึ่งส่วนต่างน่าจะหมายถึงส่วนที่ขาดหรือค่าขาดราคา ในกรณีที่ผู้ให้เช่าซื้อนำรถที่เช่าซื้อออกประมูลขายได้ราคาน้อยกว่าจำนวนหนี้ที่คงค้างชำระตามสัญญาเช่าซื้อ อันเป็นค่าเสียหายโดยอาศัยข้อตกลงในสัญญาเช่าซื้อทรัพย์สิน แต่ผู้ให้เช่าซื้อไม่อาจเรียกร้องให้ผู้เช่าซื้อรับผิดชดใช้ได้เนื่องจากสิทธิเรียกร้องค่าขาดราคาเป็นค่าเสียหายที่ผู้ให้เช่าซื้ออาจเรียกร้องให้รับผิดได้ เฉพาะกรณีที่ผู้ให้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อตามข้อสัญญาโดยชอบเท่านั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 975/2564 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ช.ป.ท. ให้คำปรึกษา-ดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 089 214 2456 083 739 5555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หากยูแคร์ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ